สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพูดถึงการเทคโนโลยีการสแกนลายนิ้วมือนะครับ ที่มาของปัญหานะครับ การไม่ลงเวลาในการทำงาน การลงเวลามาทำงานแทนกัน การลงชื่อทำงานล่วงเวลา การละทิ้งหน้าที่ออกไปกันทำงานข้างนอกนะครับ เครื่องสแกนลายนิ้วมือ มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Finger Scan หรือ Fingerprint Scanner เป็นเครื่องมือที่ถูกใช้ในแปลงข้อมูลจากลายนิ้วมือเป็นรายบุคคลนะครับผม เพื่อเก็บข้อมูลในรูปแบบของข้อมูลดิจิทัลในยุคปัจจุบัน เมื่อเทคโนโลยีมีความก้าวหน้ามากขึ้น เครื่องสแกนลายนิ้วมือจึงเริ่มมีบทบาทยิ่งขึ้นนะครับ ทั้งในโรงงานอุตสาหกรรม เพราะเมื่อก่อนครับ ทางโรงงานอุตสาหกรรมนี่ใช้เป็นเครื่องตอกบัตรแทน ซึ่งเครื่องตอกบัตรในโรงงานเนี่ยต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายมากในส่วนของกระดาษตอกบัตรหมึก ดังนั้น เมื่อมีการนำเครื่องสแกนลายนิ้วมือมาประยุกต์ใช้ ก็ทำให้ลดค่าใช้จ่ายไปได้มากเหมือนกันนะครับผม ในปัจจุบันเนี่ยยังถูกนำมาใช้งานในด้านทางธุรกิจ และอาคารสำนักงานทั่วไป อีกทั้งความก้าวหน้าของเทคโนโลยีนี้ครับ จึงทำให้เครื่องสแกนลายนิ้วมือ มีความสามารถในการบันทึกเวลาเข้าออกของพนักงานได้อย่างแม่นยำ และก็ไม่ผิดพลาดนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายของเครื่องสแกนลายนิ้วมือเนี่ยก็จะตกที่ประมาณเครื่องละประมาณ 5,000 ถึง 6,000 นะครับผม ส่วนเปรียบเทียบในการตอกบัตรเนี่ย เครื่องตอกบัตรก็จะประมาณ 8,000 กว่า 9,000 นะครับ ซึ่งเครื่องสแกนลายนิ้วมือเนี่ย ตัวเครื่องสแกนลายนิ้วมือออกแบบมาเพื่อให้ติดตั้งในผนังที่ใช้งานได้นะครับ และก็กระทัดรัดด้วยดีไซน์สไตล์โมเดิร์นที่สำคัญ ประหยัดสุดคุ้ม จุดเด่นของเครื่องสแกนลายนิ้วมือคือมีโปรแกรมคำนวณการทำงานในตัว โดยไม่จำเป็นต้องติดตั้งโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ให้ยุ่งยากนะครับ ซึ่งสามารถบันทึกข้อมูลลายนิ้วมือได้ถึง 500 ลายนิ้วมือ บันทึกข้อมูลได้ถึง 50,000 รายการ ด้วยหน้าจอ LCD 3 นิ้ว พร้อมข้อมูลในการทำงานเป็นภาษาไทย ติดตั้งกับผนังหรือตั้งโต๊ะได้ทันที มีโปรแกรมคำนวณเวลาออกมาเป็น text file ได้ ดึงข้อมูลผ่านทาง USB ได้เลยนะครับผม เป็นตัวอย่างของการคำนวณของเครื่องสแกนลายนิ้วมือนะครับ นี่ครับรายงานการสรุปตารางเวลางาน คำนวณการมาทำงานครับ เวลาการทำงาน รายงานการปฏิบัติงานของพนักงานครับว่าขาดเกินมาสายกี่นาที จุดเด่นของมันนะครับ ลดปัญหาการทุจริตในเวลาการทำงาน สามารถระบุข้อมูลพนักงานแต่ละคนได้ดีกว่า ระบบการลงเวลาแบบอื่นๆ ระบบบริหารการจัดการในการทำข้อมูล การคิดเวลาทำงานของพนักงานใช้เวลาสั้นลงและแม่นยำมากนะครับผม ช่วยลดต้นทุนค่าใช้จ่ายภายในองค์กร สามารถ สแกนลายนิ้วมือ ในการควบคุมการเข้าออกการทำงานของพนักงานได้ แล้วก็มีความปลอดภัยด้วยนะครับ มีความรวดเร็วในการประมวลผลและเวลาพร้อม กับข้อมูลการคำนวณเงินเดือนไปในตัวเลยนะครับ ข้อเสียของเครื่องสแกนลายนิ้วมือเนี่ย ก็จะเป็นการที่ว่า จึงเป็นเทคโนโลยีที่พัฒนา ขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหา ในระบบตอกบัตร แต่ว่า ใช่ว่าจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ เครื่องสแกนลายนิ้วมือก็จะถ้าสมมุติว่ามือเราเกิดคราบหรือว่ามือเปียกอะไรเนี่ย ก็อาจจะสแกนไม่ติดในบางที แต่ก็ เป็นที่ตอบโจทย์ได้ว่าแบบเป็นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดแล้วครับ เครื่องสแกนลายนิ้วมือ สรุปแล้วนะครับ เครื่องสแกนลายนิ้วมือเนี่ย ใช้ลดปัญหาจากการทุจริตการลงเวลา สามารถระบุข้อมูลของพนักงาน และเวลาการเข้าทำงานได้ดี จัดการบริหารการจัดการข้อมูลและเวลาการทำงาน โดยการใช้เวลาที่สั้นและแม่นยำไม่ต้องกังวล การสูญหายของข้อมูลครับ และความผิดพลาดของข้อมูล ช่วยลดปัญหาค่าใช้จ่ายได้อย่างเด่นชัด ไม่กระทบ กับการทำงานที่แท้จริง แล้วก็เครื่องสแกนลายนิ้วมือเนี่ย เป็นระบบซอฟต์แวร์จำกัดแบบ Time Attendance Management และ Access Control Management ที่มีฟังก์ชันครบถ้วนและสะดวกในการใช้งาน นอกจากนี้ยังป้องกันเรื่องการทุจริตเวลา ความปลอดภัย การควบคุมการเข้าออก และระบบซอฟต์แวร์ที่ท่านได้ และอีกอย่างหนึ่งได้ภาพลักษณ์ที่ดีด้วยนะครับ
หัวข้อนี้จะเป็นการเพิ่มผู้ใช้ใหม่ลงไปบนตัวเครื่องนะครับ แล้วเราก็จะบันทึกลายนิ้วมือกันนะครับ โดยขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือเข้าที่เมนูบนตัวเครื่อง จากนั้นไปที่เมนูผู้ใช้ครับ เสร็จแล้วหากเป็นพนักงานใหม่นะครับ เราสามารถไปที่เมนูเพิ่มได้เลยนะครับ โดยกดโอเคเข้าไป จากนั้นตัวเครื่องก็จะให้ใส่รหัสประจำตัวนะครับ โดยในกรณีของ Big C เนี่ยเราจะใช้เลขหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราใส่ไป 13 หลักนะครับ จากนั้นกดโอเคทีหนึ่งจะมาที่บันทึกนิ้วนะครับ จะสังเกตเห็นด้านหลังว่าจะเขียนว่านิ้วเท่ากับ0เนี่ยแสดงว่ารหัสประจำตัวพนักงานคนคนนี้ไม่มีนิ้วมืออยู่นะครับ ให้เรากด enter ที่เมนูบันทึกนิ้ว จากนั้นตัวเครื่องก็จะมี pop up ขึ้นมานะครับ ให้เราทำการเลือกนิ้ววางลงบนหัวอ่านลายนิ้วมือ 3 ครั้งนะครับ ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 โดยการวางนิ้วนะครับจะมี ความสำคัญค่อนข้างสูง เนื่องจากว่าตัวเครื่องเนี่ยจะแสดง Quality Score บนหน้าจอเลยนะครับโดยปกติแล้ว Quality Score ตรงนี้จะต้องมีค่าห้ามต่ำกว่าขีดที่2ของตัวเครื่องนะครับพอที่ยิ่งมี Quality Score สูงๆเนี่ยการสแกนลายนิ้วมือติดก็จะง่ายนะครับฉะนั้นการเก็บนิ้วทั้ง3ครั้งเนี่ยควรวางนิ้วให้เต็มลายนิ้วมือนะครับเพื่อให้มี Quality Score สูงๆนะครับ พอเราทำการบันทึกลายนิ้วมือ3ครั้งเสร็จแล้วเรียบร้อยกดโอเคตัวเครื่องก็จะบอกว่าให้วางนิ้วอื่นโดยปกติแล้วผมแนะนำให้เก็บนิ้วอย่างน้อย2นิ้วนะครับโดยข้างละ1นิ้วมือก็ได้นะครับ และเราก็วางลายนิ้วมืออีกข้างหนึ่งไป ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3นะครับพอเก็บลายนิ้วมือเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็กดโอเคอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเราไม่ต้องการเก็บลายนิ้วมือเพิ่มแล้วให้กด Escape ออก นะครับตัวเครื่องก็จะกลับมาสู่หน้าของประวัติคนคนนั้นและจะสังเกตเห็นว่าที่หน้าจอเครื่องก็จะบอกว่ามีนิ้วเท่ากับ2แล้วนะครับ หากเราต้องการบันทึกแล้วเราก็เลื่อนลงมาจนถึงคำว่าตกลงแล้วกดโอเคเพื่อบันทึกนะครับแล้วกดตกลงเพื่อยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเราทำการบันทึกเสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะลองมาทดสอบนะครับว่าพนักงานคนคนนั้นสามารถสแกนนิ้วมือติดหรือเปล่านะครับโดยเราวางนิ้วมือที่เขา บันทึกไว้ลงบนตัวเครื่อง
บันทึกสำเร็จค่ะ
แค่นี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการเพิ่มพนักงานใหม่และก็การเก็บลายนิ้วมือบนตัวเครื่องนะครับ